ได้ยินว่าตานีมาให้โชคบ่พ่อ
แม่น
โอ้ได้มานี่จักงวดแล้วพ่อเตี้ย
ได้มาสามได้
โอ้สามงวดติดๆเลยบ่คุณพ่อ งวดนี้เพิ่นมาแล้วบ่
งวดนี้ฝันว่าแดนหาป่า
ค่ะ
เพิ่นก็ให้มาตัวนี้ล่ะดิ
ตัวใด
30กับ70นี่ล่ะ
3070เลขสามตัวเด้พ่อเพิ่นให้แล้วบ่
เด็กสามตัวเอาสามใส่
เอา3ใส่370เนาะ
เดี๋ยวเอา370
มั่นใจบ่พ่องวดนี้ว่าสิมาอีก
งวดนี้มันใจเลย
โอ้ยพ่อเตี้ยมั่นใจเนาะ
เป็นหยังจังว่ามันใจ
ค่ะ
มันใจกว่า30
มั่นใจกว่า 30แสดงว่าเน้น70เนาะพ่อเตี้ยเนาะ
70 นักนักไปโดนนะ70
หนักๆเลยเนาะซื้อแบบบ่ต้องกลับก็ได้คันไผบ่อยากกลับ
เนี่ย
อืมค่ะ370เนาะพ่อเตี้ยเนาะ3ตัวเนาะ
งวดบ่นึงหันเด้ฝันว่าอันเลขกบ24น่ะ
เต็มๆเลย
เดี๋ยวก็บอกเพิ่นบ่หาแต่กลับบ่
โอ้ยค่ะ
ยามมันออก24มันออก26ที่แรกบ่
ค่ะ
เลขล่างออก26เลขล่างออกก่อน
ค่ะ
บ้า เอาเบิ่งเลขบนเบิ่งสิออกตัวใดวะ324เออดีใจ
อุ้ยหมานอีก ค่ะงวดนี้ก็คือสิหมานอีกคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
โอ้เขา ถ้ามันใจทำแม่นด้วย
คันมั่นใจละแม่นเลย ค่ะขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทาง
ถ้ามันใจได้ ท่านเฉยๆอยู่นั่นบ่ได้บ่เข้า
อืมค่ะค่ะ
บัด
ขอบคุณค่ะพ่อเตี้ย
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ่เตือน